สวัสดีครับผม พามนุษย์ต้นกล้านะครับนี่นะครับ หนึ่งถาด หรือว่า หนึ่งแผ่น หนึ่งแผ่นครับหนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่นโฟมนะครับ ก็จะมีทั้งหมดหนึ่งสอง สี่ สี่ถาดนะครับ อ่า ถาดหนึ่งก็จะมี เก้าสิบ สี่นะครับ เก้าสิบสี่ต้นนะครับ ทั้งหมดก็จะมีเก้าสิบสี่ต้นต่อหนึ่งถาดนะครับ อืม กำลังสวยครับ นี่ครับเริ่มเป็นเบี้ยเล็กๆครับ เริ่มเป็นเบี้ยเล็กๆแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะมี หลายชนิดครับคะกันนะครับที่เอา ทำเป็นสัญลักษณ์นะครับ กันกันไว้นะครับอ่า จะมี ผักโน่นผักนี่ครับ ทำอะไรกันผักโคนน้ำแข็งวะ เสียงตักน้ำแข็งนะครับ นี่ฐานนี้น่าจะมีสาม สามยี่ห้อนะครับนี่กันกันไว้นะครับ นี่ หนึ่งถาด เกือบร้อยต้นนะครับ เก้าสิบสี่ หนึ่งถาดเก้าสิบสี่ต้นก็เอาสี่ สี่คูณเก้าสิบสี่ดูนะครับจะได้กี่ต้นนะครับ ลังหนึ่งก็แปดหลุมนะครับ จะได้กี่ลังลองบวกลบคูณหารกันดูนะครับ ทีนี้การจำหน่ายก็ จะเป็นผักสลัดนะครับสลัด กินโอ๊กเด็ดโอ๊กจำหน่ายอยู่ที่ต้นละสิบบาทนะครับ ต้นละสิบบาทคิดดูเองครับบวกลบคูณหารกันเอานะครับ อ่า เอาง่ายๆเอาแค่ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ต้น เก้าสิบสี่ต้นนะครับ คูณสิบดูครับจะเป็นเท่าไหร่นะครับ โอ้ย เห็นแนวกินอีกแล้ว
พี่เอาลูกชิ้นไหม
เวลาพักเที่ยงนะครับ โอ้
ใส่เองถุงแตกเลย
ว่าแล้วมันยกกระมังตอนเช้าอ่ะ เป็นได ยกถังน้ำพร้อมบนเก่งหลาย
ใส่เองถุงแตกเลยน้ำไหล
บาดเจ็บครับ
บอบอบอ
ผู้
ใส่ใส่แล้วมันบอ เดี๋ยว
จะเอาวางตรงนี้
ผู้ดูแลผักบาดเจ็บครับ
มันแล้วพอเอาวาง
บาดเจ็บนะครับ
ยังไม่ได้นอนเลย
มันสิปวดมันจะเป็นไข้
จะเอาถุงมาเลยเหรอ
ใช่ต้องรออีกสองชั่วโมง
อุ้ยใส่แล้ว
นี่ครับ ซื้อลูกชิ้นมากินนะครับ ลูกชิ้นลูกชิ้น
เออตอนเย็นก็ได้
ลูกชิ้นครับผม
ไปเดี๋ยวไม่สบายมันยิ่งหนาว
ลูกชิ้นนะครับ ไม่กี่วันนะครับก็จะได้ลงกล่องนะครับ อีกไม่กี่วันก็รอให้เจริญเติบโตกว่านี้นะครับจะได้ลงกล่อง รอให้เจริญเติบโตกว่านี้ครับผม <laughs> ตัวเล็กมากครับตัวเล็กมาก อันนี้จะขึ้นแล้วพี่ปูนี่ จักมือแล้วนี่
อันนี้สามวัน
สามวันแล้วนะครับได้เท่านี้นะครับ ต้นเล็ก สามวันครับ สามวันครับให้ ให้ดูใกล้ๆครับ สามวันนะครับนี่สามวัน ต้นเล็กมากสามวันครับ สามวันได้เท่านี้นะครับ สังเกตดูนะครับเนี่ย โฟมเนี่ย จะเป็นบล็อกนะครับคล้ายๆบล็อกจะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับผม เวลาแกะก็จะแกะ แกะใส่กล้วยครับนี่แกะออกเป็นก้อนของใครก้อนของมันแล้วก็ยัดใส่กล้วยนะครับ ถ้าเมล็ดพันธุ์นะครับหรือว่าต้นต้นกล้า ในถาดนี้นะครับเจริญเติบโต ก็จะทำการแกะนะครับแกะใส่ บล็อกนะครับแล้วก็ หย่อนลงในกล่องโฟมนะครับผมที่เตรียมไว้นะครับ ที่เห็นในคลิปนะครับ ที่เห็นในคลิปนะครับ อ่านี่คือขั้นตอนนะครับ โฟมนี้ก็จะใส่น้ำนะครับใส่น้ำแล้วก็จะรีดให้ลมออกครับผม จะรีดเอาลมออกให้หมดแล้วก็หยอดเม็ดนะครับ ช่องละ หนึ่งต้นนะครับอ่าหยอดลงไปช่องละหนึ่งต้นนะครับ นี่สามวันนะครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับ เริ่มงอกแล้วเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยนะครับทั้งสี่ถาด นะครับ เหมือนกันเลย นี่ ทำไม่ยากครับทำไม่ยาก ไม่เกินความสามารถครับแบบนี้ครับ นี่สามวัน ผลออกมาก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ดูรุ่นพี่เขาครับ นี่ ดูรุ่นพี่เขาสวยงามครับ นี่ครับ เดี๋ยวรุ่นน้องก็จะ เจริญเติบโตตามไปนะครับ นี่ นี่รุ่นน้องครับยังจิ๋วอยู่ อนุบาลอยู่ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม